สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับร่วมศึกษาพระเครื่องสมจิตสมประเสริฐไปด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินที่ เขาสร้างกันนะครับ ที่ก็บอกว่าใช้เบ้าประกบนะครับ ใช้เบ้าประกบเนี่ยคือยังไงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายนิดหนึ่งนะครับให้ฟังนิดหนึ่งว่า เบ้าประกบเนี้ย ทีแรกพระหลวงพ่อเงิน อย่างองค์เนี้ยนะครับเขารอโบราณนะครับรอโบราณ ทีแรกก็ปั้นเป็นหุ่นเทียนก่อนนะครับเป็นหุ่นเทียนนะครับ แล้วทีนี้พอปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นหุ่นเทียนเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอา ดินผสมขี้วัวขี้ควายนะครับอันนี้ขอพูดหยาบๆนิดหนึ่งนะครับ ดินที่ผสมขี้วัวขี้ควายมาประกบ นะครับมาทาตามองค์พระทา องค์พระให้เต็มนะครับ พอเต็มมาพอกคิดง่ายมาพอกให้เต็ม หุ่นเทียนนะครับ พี่น้อง คิดตามผมนะครับว่า ไอ้ดินขี้วัวขี้ควายเนี่ย ถ้าไอ้ขี้ควายนะถ้าขี้ควายเปียกๆเนี่ยถ้าเอามาผสมน้ำแล้วก็เอาดินมาผสมมันก็จะแข็งตัวนะครับ มันแข็งตัวไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับก็คือคิดว่า พอผสม ขี้วัวขี้ควายเข้าไปนะครับ ผสมกับดินเนี่ยดินมันจะก็ พอมันพอกเข้าไปตามองค์พระเนี่ยเต็มองค์พระแล้วเนี่ยพอนานๆเข้านะครับประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ย3ชั่วโมงมันก็จะแข็งตัวนะครับ แข็งตัวแล้วก็จะปาดตรงเนี้ยหรือถ้าไม่ปาดก็ต้องมีอะไรใส่ไว้ตรงนี้นะครับใส่ไว้แบนๆนะครับเพื่อ ใส่ไว้สองข้างนะครับ เพื่อจะ เวลาแข็งตัวจะได้แกะออกจากกันได้นะครับก็จะเป็นเบ้าสองเบ้าประกบกันนะครับทีเนี้ย แล้วทีนี้ผมจะมาพูดว่า ดินขี้วัวขี้ควายเนี่ย มันแข็งได้ยังไง ก็คือ พี่น้องสังเกตเห็นไหมที่ตอนที่เราเอาข้าวขึ้นลานนะครับลานสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็น ตอซังตอเฟืองอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ถางออกให้เกลี้ยงนะครับแล้วก็เอาดิน ไม่ใช่เอาดินเอาขี้ควายนะครับขี้ควาย มาใส่กับน้ำแล้วก็ เอาขาเราเนี่ยเคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์ไปเคลียร์มามันผสมกับดินใช่ไหมล่ะครับมันก็จะเป็นลานพอเวลามันแข็งตัวไปก็จะเป็นลานข้าวนะครับเป็นลานข้าวเพราะเขาไม่ได้ใช้ปูนใช่ไหมล่ะถ้าใช้ปูนในการ ลาด พื้นมันก็ต้องแข็งแข็งแล้วก็ต้องทุบออกเวลาทำนาต่อไปนะครับ แต่ขี้วัวขี้ควายเนี่ย เวลาทำนาเราเอามาลาดเป็นลานข้าวเอามาลาดเอามาขาถูไปถูมานะครับถูไปถูมา แล้วก็พอมันผสมกับดินด้วยอะไรด้วย พอประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงผ่านไปมันก็จะแข็งตัวนะครับแข็งตัวทีนี้เราก็เอาข้าวที่เราเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วที่ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาขึ้นลานใช่ไหมข้าวขึ้นลาน มันก็จะแข็งตัวแบบนั้นแหละครับลักษณะเดียวกันเลยครับเดียวกันกับหลวงพ่อเงิน คือทีแรกเขาหล่อมาเป็นหุ่นเทียนนะครับเป็นหุ่นเทียนมีช่อ ตรงนี้นะครับช่อตรงนี้เนี่ยช่อตรงนี้ มีช่อตรงนี้แล้วก็ เอาดินนั่นน่ะดินขี้วัวขี้ควายผสมกับ ดินเนี่ยแหละครับบางทีมันก็มีเม็ดทรายติดเข้ามาด้วยนะครับ ก็เลยตามองค์พระบางทีก็จะเป็นรูนะครับบางทีก็เป็นรูลงไป แถวๆนี้แถวๆนี้ก็แล้วแต่เป็นรูลงไปเพราะมีเม็ดทรายด้วยผสมมาโอบหลวงพ่อเงินเนี่ยโอบไว้เงี้ย โอบไว้ทั้งองค์ แล้วก็จะมีอะไรขั้นตรงนี้แหละขั้นข้างๆสมมุตินะนี่พูดถึงไม่ใช่เรื่องจริงนะ แต่ เป็นคำชี้แจงนะครับว่าเขาทำยังไงนะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ หรือใช่นะครับแต่คิดว่าใช่นะ เขาก็จะมาโอบแล้วก็ตรงนี้ก็มีรอยกั้นนะครับรอยกั้นเนี่ยกั้นข้างๆเนี่ยเห็นไหมมันจึงมีรอยประกบเนี่ยเห็นไหมครับ กั้นเสร็จแล้ว พอแข็งตัวเขาก็แกะออกจากกันนะครับก็เป็นเบ้า สองข้างแล้วก็เอามาประกบหลวงพ่อเงินปั๊บนะครับแล้วก็เทจากข้างล่างลงไปเทจากตรงนี้ลงไป นะครับทำไมเขาจึงไม่เอาปูนมาประกบนะครับไม่เอาปูนมาหล่อทำเพราะปูนเนี่ยเมื่อเวลาเจอความร้อนเวลาเราเททองเหลืองลงไปเนี่ยมันจะระเบิดใช่ไหมล่ะปูนอ่ะ มันจะระเบิดออกจากกัน ก็เลยไม่ดีสู้ ดินขี้วัวขี้ควายผสมผสานกับดินแล้วก็มาประกบกันโอบเป็นองค์พระขึ้นมาแล้วค่อยเทลงไปข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีช่อตรงนี้ด้วยเห็นไหม อันนี้ผมพูดเนี่ยเพื่อนๆอาจจะ เข้าใจยากเนาะ แต่ให้ คิดซิว่า ลานข้าวที่เรา ขนข้าวขึ้นลานน่ะเห็นไหมคนไหนที่เกิดทันก็จะรู้นะครับ ลานข้าวที่สมัยโบราณน่ะ เราก็ใช้ขี้วัวขี้ควายเปียกๆเนี่ยมาผสมกับน้ำแล้วก็ละลายทาลาดพื้นนะครับพอเวลานั้นมันก็จะแข็งตัวอันเดียวกันครับอันเดียวกันกับวิธีทำหลวงพ่อเงินพอมาประกบกันเงี้ยมาทาเต็มองค์พระเนี่ยพอกให้เต็มองค์พระ แล้วมันก็จะแข็งตัวนะครับแล้วก็เขาก็จะมีการปาดข้างๆเงี้ย ข้างๆเงี้ย เพื่อจะแยกออกจากกันแยกออกฝั่งนี้แยกออกมาฝั่งนี้แยกออกมาพอเวลานั้นก็มาประกบกันเอาหุ่นเทียนออกมาประกบกันปุ๊บมันก็จะเป็นบล็อกเลยทีเนี้ยบล็อกแล้วก็เท ทองเหลืองลงไปเนี่ย มันก็จะพอเวลาแข็งตัวเขาก็จะแกะออกจากกันเนี่ยเวลาแกะออกเนี่ยแกะจากตรงนี้ออกเนี่ยแกะแยกออกแยกไปทางนี้ แยกออกมาทางนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เวลาประกบกันประกบอย่างนี้ใช่ไหมล่ะประกบซ้ายขวาอย่างเงี้ย พอเวลาเราเทเสร็จเรียบร้อย แข็งตัว เขาก็จะแกะออกจากกันพอแกะออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมหลวงพ่อเงินน่ะ หุ่นเทียนนะครับไม่ได้แข็งอะไรมากมายหรอกครับพอเวลาดินประกบลงไปโอบลงไปองค์พระเนี่ยบางทีก็ ไปกดถูกตรงโน้นตรงนี้มันก็เลยติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ อย่างองค์เนี้ยเป็นพิมพ์บีครับเป็นพิมพ์บีเนี่ยก็จะมีฐานรองมือตรงนี้จะมีฐานรองมือใช่ไหมล่ะครับเนี่ยเห็นไหมมีฐานเนี่ย และตรงเนี้ย ส่วนมากพิมพ์บีตรงเนี้ยจะเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนแต่ถ้าองค์ที่สมบูรณ์จริงๆอ่ะจะต้อง เป็นร่องใครร่องมันนะครับ องค์สมบูรณ์จริงๆ และบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะคมมากนะครับในคมเห็นไหมเนี่ยเส้นนี้ยังคมกริบเลยเนี่ย นะฮะ องค์สมบูรณ์จริงๆอ่ะตรงนี้เนี่ยจะต้องไม่ติดกันแบบนี้นะครับไม่ติดกันแบบนี้ พิมพ์บีนะครับไม่ติดกันแบบนี้ถ้าส่วนมากจะติดกันนะครับในตรงบริเวณนี้นะคือเวลาเขาหล่อลงไปตรงนี้จะติดกันเนี่ยติดกันมันจะเป็นก้อนเดียวกันเลยนะครับเป็นก้อนเดียวกันแต่องค์นี้ ไม่ติดนะครับไม่ติดกันก็ถือว่าเป็นองค์ที่สมบูรณ์มากๆนะครับ นี่หลวงพ่อเงินจะยิ้มนะครับจะยิ้มจะสวยงามนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ฟังให้ดีนะครับอีกอย่างหนึ่ง ฐานตรงเนี้ย ไม่จำเป็นนะครับว่าจะหนาหรือบางนะครับอยู่ที่การตัดช่อเนี่ยนะครับตัดช่อเนี่ยถ้าตัด ลึกมากนะครับถ้าตัดลึกมาก ฐานตรงเนี้ย ก็จะบางนะครับจะบางองค์นี้เขาตัดไม่ลึกมากตัดแค่นี้เองนะครับถ้าตัดอีกจักหน่อยถ้าใบจักหน่อยอีกเพิ่มอีกจักหน่อยหนึ่งมันก็จะเป็นบางแล้วครับทีเนี้ย เขาจึงดูว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยไม่จำฐานข้างล่างนะไม่จำเป็นต้องหนาหรือบางนะครับมันแล้วแต่จังหวะการตัด ช่อ องค์นี้เป็นพิมพ์ B วันนั้นผมลงไปผมจำผิดนะครับนึกว่าเป็นพิมพ์ A นะครับโอเคขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วย นะครับ ลักษณะ จีวรพิมพ์ B พิมพ์ A จะมีลักษณะคล้ายกันคือตรงนี้ นะครับจะเป็นแฉกแบบนี้นะครับขึ้นคือเทมาจะเป็นแบบนี้แหละครับ จะไม่ผิดเพี้ยนจากนี้นะ เดี๋ยวจะมาเส้นตรงนี้ก็จะติดเยอะกับเพื่อนหน่อยนะครับตรงนี้จะติดนิดนึงนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ต้องเป็นแฉกตรงนี้นะ จีวร ข้างบนสองอันเนี่ยจะติดจะแฉกนะครับจะเป็น ร่องตรงนี้นะครับสังเกต และมีความลักษณะพรุนๆนะครับพรุนๆ อันนี้ผมอาจจะพูดยาวนิดนึงนะครับแต่ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ และอีกอย่างคือหลวงพ่อเงินเนี่ย มันเป็นเบ้าประกบนะครับคือขี้วัวขี้ควายเนี่ยเขารอเป็น โอบองค์พระเสร็จแล้วแกะออกจากองค์พระเสร็จแล้วก็มาประกบกันปับ ซ้ายขวา อย่างน้อยเวลาเทไปนะครับก็จะต้องมี เส้น บริเวณนี้นะครับเนี่ยอย่างเนี้ยขึ้นไปเนี่ยแล้วมันจะติดเห็นไหมเนี่ยติดเนี่ยติดตรงนี้ตรงนึงเนี่ย นี่ตรงนี้ก็ติดตรงนึงเนี่ยคือจังหวะตอนเข้าเทไปนะครับ น้ำทองจะไหลนะครับ ก็จะมีติดตรงนี้แต่บางองค์ก็จะบริเวณนี้ก็จะไม่ติด เนี่ยนะครับจะไม่ติดแต่องค์นี้ติดนะครับเห็นชัดเจนเขาก็จะมีการตะไบแต่งบริเวณที่เนื้อเกินมานะครับบริเวณเนื้อเกินมาแถวเนี้ยแถวเนี้ย เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ย แถวเนี้ยเกินมา เขาก็ต้องมีการตะไบนะครับตะไบแต่งให้สวยงาม <coughs> อันนี้ผมก็อธิบายยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่รู้ไม่เคยศึกษาหลวงพ่อเงินวิธีการสร้างนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับเวลาหล่อออกมาเขาจะต้องมีคราบเบ้า อย่างเงี้ยเป็นขี้วัวขี้ควายตอนที่เขาโอบเนี่ยมันก็ต้องมีคราบเบ้าติดนะครับติดตามองค์พระมาถ้าองค์ไหนที่เขาล้างสะอาดเอี่ยมอ่องก็จะไม่มีนะครับฟังให้ดีนะครับจะไม่มีถ้าองค์ไหนที่เขาล้างสะอาดเอี่ยมอ่องแต่องค์นี้ไม่ได้ล้างองค์นี้สภาพเดิมๆเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะมีติดอยู่ตามซอกเนี่ยนะครับ และตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับ ทุกสำนักที่เขา ถ่ายวิดีโอให้เราดูเนี่ยบริเวณนี้จะคมนะครับจะคมเนี่ยเห็นไหมคมกริบเลยเนี่ย คมแหลมๆลงไปนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์บีนะครับองค์นี้พิมพ์บีจำไว้นะครับ รอยตัดข้างล่างจะต้องมีการตะไบแต่ง เห็นไหมครับ จะมีการตะไบแต่งเส้นจะหยาบๆหน่อยเห็นไหม เนี่ย หยาบๆนะครับบางองค์ก็จะตะไบลึกกว่านี้ตรงนี้ก็จะต้องโดนด้วยบริเวณนี้นะครับโดนด้วยบริเวณนี้ก็จะโดนตะไบด้วยนะครับเนี่ยแถวเนี้ยโดนตะไบด้วย เนื่องจากบางองค์ก็ตะไบลึกลงไปนะครับแต่องค์นี้ก็ตะไบแค่ช่ออย่างเดียวนะครับก็เลยอยู่ลักษณะเป็นแบบนี้ นะ นี่เห็นไหม ความเก่าดูที่ความเก่าขององค์พระด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพิมพ์ถูกต้องอะไรถูกต้องเป๊ะๆแต่ คราบแต่องค์พระเนี่ยไม่เก่านะครับอย่างองค์นี้เก่าใช่ไหมครับเนี่ย เพื่อนๆก็ดูออกอยู่แล้วเนี่ยเก่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับ คราบเบ้าขี้วัวขี้ควายก็ยังน้อยก็ต้องมีบ้างนะครับถ้าไม่ล้างไม่อะไรเลยนะครับ สมบูรณ์นะครับองค์นี้สมบูรณ์ นะครับจีวรบริเวณตรงนี้ จะสมบูรณ์นะครับจะไม่ติดกันนะครับแต่ส่วนมากจะเคยเห็นแค่ติดกันตรงนี้นะติดกันนะครับติดกัน บริเวณนี้เนี่ยตรงนี้แหละติดกันองค์นี้ไม่ติดนะครับก็ถือว่า สมบูรณ์มากนะครับ แต่หน้าตาองค์พระท่านก็มันมีแหว่งๆนิดหน่อย ตรงปากท่านเนี่ยนะครับตรงปากท่านเนี่ยแหว่งๆนิดหน่อยเนี่ย ไม่เต็มนะครับไม่เต็ม แต่จุดที่สังเกตต่อไปเนี่ยคือคางขององค์พระท่านเนี่ย คางเนี่ยจะแหลมๆเห็นไหมครับเนี่ยแหลมๆเนี่ยมาเนี่ยมาตรงนี้มาเนี่ยนี่แหลมๆขึ้นไปเนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่หน้าใหญ่ๆคาง ทูมคางอะไรอ่ะไม่ใช่นะครับต้องให้ออก แหลมๆด้วยนะครับ ทุกพิมพ์เลยนะครับที่เห็นเนี่ยตรงนี้จะต้องแหลมๆ เห็นไหมฮะ ยิ้มเป็นธรรมชาติบางองค์ก็จะเห็นชัดเจนก็ยิ้มใหญ่แต่องค์นี้ ยิ้มแบบมีไรฟันไม่ได้ยิ้มมากเท่าไหร่ แล้วก็สมบูรณ์นะครับ ผมอธิบายมาเนี่ยเพื่อนๆเข้าใจบ้างไหมครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆกันไหนเข้าใจคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันด้วยนะครับแล้วไม่ต้องไปดูตาพระองค์ตาพระอินทร์ตรงไหนที่ว่า ติด เป็นรูปตาอินมีเนื้อเกินอะไรเงี้ยนะครับไม่บางองค์ไม่มีนะครับบางองค์ไม่มีไม่ต้องไปคิดมากมายนะครับคิดแต่ว่าให้เก่าๆแบบนี้ให้พระเก่าๆแบบนี้ให้คางในแหลมๆเนี่ยคางในแหลมๆแบบนี้นะครับแล้วที่สำคัญก็ต้องมีรอยประกบด้วย รอยประกบจีวรเนี่ยตรงที่รอยที่ไม่ได้แต่งก็จะติดกันเห็นไหมเนี่ยติดกันเนี่ยตรงนี้ติดกันเป็นเส้นขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปหาบนหัวท่านเลยนะครับไล่ตั้งแต่ข้างล่างไปเลยขึ้นไปเลย นะครับคือเป็นบบ เป็น พูดติดขัดนะครับเป็น คราบ ดินผสมกับขี้ควายนะครับก็พูดหยาบนิดหนึ่ง ผสมขี้ควาย มาโอบองค์พระไว้ พอแข็งตัวก็จะแกะออกจากกันแกะออกจากกันเพราะว่ามันประกบกันใช่ไหมล่ะนี่ประกบตรงบริเวณนี้แกะออกจากกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ บางองค์นะครับเขาก็จะดูไอ้ตรงนี้ จะมีเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับบางองค์ไม่มีอย่างองค์นี้มีนิดเดียวเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่นะครับเนี่ย ปลายแหลมๆเนี่ยไม่เยอะนะครับ นี่เขาเรียกว่าพิมพ์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์บีนะครับมีฐานรองมือนะครับเนี่ยเห็นไหม ฐานรองมือ ถ้าเป็นพิมพ์ A ตรงนี้ก็น่าจะโดนตะไบแต่งนะครับแล้วก็หายไปหรือไม่ก็เป็นกับที่พิมพ์เขานะครับและบริเวณตรงนี้เขาจะแต่ง ตะไบแต่ง ให้เรียบร้อยให้ดูสวยงาม วันนี้ผม เอาหลวงพ่อเงินมาให้เพื่อนๆชมอาจจะพูดยาวนิดนึงนะครับบางท่านก็บอกว่าให้ดูหูหูใหญ่ๆประบา ก็อาจจะใช่นะครับ หูเนี่ยของท่านเนี่ยยาวลงมาถึงบ่าเนี่ยยาวลงมาถึงบ่าใช่ไหม เนี่ย ยาวลงมาเนี่ยยาวลงมาถึงบ่าเนี่ยนะองค์นี้ก็ใช่ ก็เป็นเหมือนที่เซียนคนอื่นเขาพูดเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็อธิบายหลวงพ่อเงินมาก็ยาวพอสมควรแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ ก็ เป็นประโยชน์อะไรยังไงช่วยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับองค์ ช่องของสมจิตสมประเสริฐเนี่ยไม่ใช่ช่องขายพระไม่ใช่ช่องเปิดให้บูชาพระเครื่องนะครับ คือศึกษาพระเครื่องไปด้วยกันนะครับแล้วเพื่อนๆก็เข้าใจอยู่แล้ว ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ความเมตตานะครับ ที่ได้แวะมา เยี่ยมเยียนช่องของสมจิตสมประเสริฐ วันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ